รถตู้เกียร์ออโต้เข้าใหม่จ้า คันนี้เลย Toyota Commuter 2.8 GL ปี 2019 เกียร์ออโต้เบาะหนัง 3 แถว ไปดูสภาพกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาจะเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยค่ะ วันนี้น้องฝนมีรถเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันค่ะ กับ Toyota Commuter 2.8 GL ปี 2019 เกียร์ออโต้คันนี้เลย พี่ๆค่ะคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนัง 3 แถวนะคะ สภาพสวยมากนะคะ นานๆเข้ามาครั้งหนึ่งวันนี้น้องฝนจัดหนักจัดเต็มมาให้นะคะ เดี๋ยวตามน้องฝนมาชมรถกันเลยดีกว่าค่ะ นี่เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ สัญลักษณ์โตโยต้าอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถ คันนี้เป็นโฉมหน้าใหม่แล้วนะคะ เป็นหน้ายาวนะคะ เริ่มต้นของหน้ายาวก็คือปี 2019 คันนี้เลยนะคะอ่ะกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ นี่ดวงไฟนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ สภาพสวยมากนี่คันนี้นะคะค่างวดแค่ 20,000 เท่านั้นนะคะ ผ่อนได้นานสูงสุด 6 ปีนะคะ 72 งวดค่ะ นี่สภาพสวยมากพี่ๆ ใครที่หารถตู้นะคะ หน้ายาวนะคะ คันนี้เกียร์ออโต้ด้วย สภาพสวย รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้นะคะ 2 ปี 10,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะพี่ๆ มาค่ะ เรามาดูสภาพรถกันดีกว่า ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่ กระจกมองข้างนะคะพี่ๆ นี่มีไฟเลี้ยวมาที่กระจกมองข้างตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำนะคะ ตัดกับสีตัวรถเป็นสีเทาได้สวยงามมากอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพรถด้านในกันบ้างดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะคะพี่ๆน้องฝนขออนุญาตแกะเม็ดอาร์ตให้ดูก่อนนะคะ นี่ค่ะเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะ รับประกันเลยค่ะ รถที่ร้านเสรีไทยรถสวยนะคะ รถที่ร้านของเรานะคะ ไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ นี่ สภาพสวยเดิมๆจากโรงงานค่ะพี่ๆ เรียงตัวกันได้อย่างสวยงามมากอ่ะขออนุญาตเก็บนะจ๊ะ โอเค ภายในนะคะ ในส่วนของ ข้างคนขับนะคะ นี่เลย คอนโทรลด้านหน้านะคะ ตรงนี้เป็นที่วางแก้วน้ำนะคะ เป็นคอนโทรลจะเป็นสีเบจนะคะ ตัดกับสีดำสวยงามมาก สวยงามมากๆพี่ ที่วางแก้วน้ำเยอะมากด้วยในส่วนของด้านหน้านะคะ มีถึง 3 จุดเลยค่ะพี่ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงค่ะ ไม่มีการเปลี่ยน ประตูมาอย่างแน่นอน นี่เลยให้เห็นกันแบบชัดๆกันเลยนะคะ มีผ้าม่านมาให้ด้วยนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆ นี่ ตรงนี้ นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะพี่ๆเป็นที่เปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะ เก็บนะคะ โอเค อ่ะเดี๋ยวน้ำฝนเปิด ให้ดูภายใน ขออนุญาตขึ้นไปด้านบนนะคะ สำหรับรถตู้ Toyota Commuter 2.8 GL เกียร์ออโต้ปี 2019 ค่างวด 20,000 คันนี้ค่ะพี่ๆภายในนะคะ จะได้ในส่วนของเบาะหนัง 3 แถวนะคะ นี่ 3 ที่นั่ง 3 ที่นั่ง 3 ที่นั่งนะคะ ในส่วนของด้านหลังจะ 9 ที่นั่งนะคะพี่แล้วก็ด้านหน้าก็คนขับกับคนข้าง 2 ที่นั่งนะคะ อุปกรณ์มีอะไรมาให้บ้าง ผ้าม่านมาให้ครบทุกที่นั่งนะคะ นี่เลยค่ะ มีผ้าม่านมาให้ มีถังดับเพลิงมาให้ มีที่ทุบกระจกมาให้นะคะ แล้วก็ control กลางก็มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะพี่ๆ ในส่วนของเพดานนะคะ นี่สะอาดสะอาดไม่มีรอยยันรอยเจิมนะคะ เพดานสูงมาก สูงมากๆ น้องฝนอะสูง 169 ถึง 170 สบายมากพี่ๆ <laughs> นี่ดูเลย นี่ ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ไม่แออัดอย่างแน่นอนค่ะ มันจะผิดกับคอมพิวเตอร์ในรุ่นเก่าเนาะ เป็นเครื่อง 3,000 มันจะแตกต่างกันเนาะ อันนู้นจะเป็นหลังคาสั้น แต่นี่หลังคาสูง นี่ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ รถตู้เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ สอบถามกันเข้ามาได้จ้า ประมาณนี้นะคะ ภายในของเขาเนาะ แกะเม็ดอาร์ตให้ดู สูงมากแม่ นี่ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะคะพี่ๆ รับประกันว่ารถไม่มีชนมาอย่างแน่นอนค่ะ เม็ดอาร์ตเรียงตัวกันได้อย่างสวยงามมาก แล้วก็สติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยขยับ เม็ดอาร์ตคงสภาพสวยเดิมจากโรงงานนะคะ ตรงนี้เป็นที่เก็บของนะคะ เก็บอะไหล่ต่างๆ นี่ เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ตรงนี้ก็เปิดไฟได้ ไฟยังติดอยู่นะคะพี่ๆ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ ประตูเปิดปิดได้ปกตินะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ค่ะ เรามาดูสภาพรอบคัน ตรงนี้จะเป็นทางออกฉุกเฉินนะคะพี่ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกฉุกเฉินนะคะอันนี้รถสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังตัวรถกันบ้างค่ะพี่ๆ สำหรับคันนี้นะคะ ด้านหลังของเขาเซ็นเซอร์มาให้2จุดนะคะ ตรงนี้ เปิดประตู นี่กว้างขวางมาก เบาะไม่มีรอยขาดเลยนะคะ สภาพใช้งานได้ปกตินะคะ แผ่นด้านล่าง สภาพคงสวยงาม ใช้งานได้ปกติวางของตั้งของได้เยอะ ใส่กระเป๋าได้เยอะ ระหว่าง Toyota Commuter เครื่อง 2.8 กับเครื่อง 3,000 นะคะ ความยาวของตัวรถก็จะแตกต่างกันเนาะ คันนี้จะยาวกว่าใหญ่กว่าสูงกว่า เครื่อง 3.0 เล็กกว่า แล้วก็หลังคาก็จะต่ำกว่านะคะพี่สั้นกว่าด้วยนะคะ คันนี้สวยมาก อันนี้เป็นปีใหม่ด้วยปี 2019 รุ่นแรกเลยนะคะ นี่ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ โช้คก็ต้องรองรับน้ำหนักประตูด้านหลังประมาณ 4-5 กิโลเลยค่ะพี่ โช้คก็ต้องดีก็ต้องแน่นด้วยนะ มีผ้าม่านมาให้ครบทุกอย่างเลยนะคะ สภาพใช้งานได้ปกตินะคะ ตรงนี้เป็นที่เปิดประตูจากด้านหลังนะคะพี่ นี่ คนความสูงไม่ถึง ไม่สามารถเอื้อมตรงนี้ได้ เราก็ตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่ ค่ะ สะดวกสบายมากนะคะพี่ๆ ตรงนี้เป็นกระจกมองหลังนะคะ ที่ปัดน้ำฝนใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกนะคะ ไม่มีคราบเหลืองใช้งานได้ปกติค่ะพี่ๆ ใหญ่โตมากเห็นมาแต่ไกลเลยนะคะ ของน้ำฝนนะคะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ 2 ปี 10,000 กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ รับประกันโครงสร้างหลักค่ะว่ารถของเราไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไมล์แท้ 100% ทุกคัน พี่ๆคนไหนที่ซื้อไปสามารถตรวจสอบได้นะคะ มาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกฉุกเฉินนะคะ ตรงนี้ก็ทางออกฉุกเฉินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ห้องคนขับกันบ้าง ในส่วนของห้องคนขับนะคะ นี่ให้ดูกันแบบเต็มๆเลย เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นสภาพใช้งานได้ปกติ คันนี้นะคะ เครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ปกตินะคะ ดังฟังชัดนะคะ เกียร์ออโต้นะคะ สภาพสวยมากหายากไปซื้อป้ายแดงต้องรอระยะเวลา 6 เดือนถึง 1 ปี แต่วันนี้พี่ๆมาออกรถกับน้ำฝนเกียร์ออโต้นะคะ หน้ายาวคันนี้เนาะ พี่ได้รับรถกันไปเลยนะคะ ประวัติดีก็ออกรถในงบน้อยได้เนาะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่ๆให้เห็นกันแบบชัดๆทุกซอกทุกมุมของตัวรถกันเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องของตัวรถกันบ้าง นี่สำหรับห้องเครื่องของตัวรถนะคะพี่ๆสังเกตได้ง่ายๆเลยว่าคอมพิวเตอร์ 2.8 GL นะคะ ห้องเครื่องจะอยู่ด้านหน้าเนาะ นี่สภาพห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะคะ รับประกันว่ารถของเราไม่มีการชนมาอย่างแน่นอน คานหน้าคานซ้ายคานขวาปกติเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ สังเกตได้ง่ายๆเลยว่านี่ รูกลมรูกลมเม็ดอาร์ตคงสวยงามนะคะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะ เม็ดอาร์ตคมสภาพสวยงามนะคะ พี่ๆคะสำหรับห้องเครื่องคันนี้เนาะ จะอยู่ด้านหน้าแต่ห้องเครื่อง Toyota Commuter เครื่อง 3,000 จะอยู่ในส่วนของด้านข้างคนขับนะคะ ด้านล่างเนาะเปิดได้เลยนี่คันนี้เป็นหน้ายาวจะอยู่ด้านหน้าประมาณนี้เลยค่ะ นี่ คานขวาก็คงสภาพสวยงามนะคะ รูกลมรูกลมนะคะ รูกลมนะคะ ตัวน็อตเดิมโรงงานไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยค่ะ นี่ สำหรับ การรับประกันของรถนะคะ ก่อนออกรถนะคะ จะมีช่างตรวจเช็คให้มากกว่า 30 จุดค่ะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ครบหมดเลยนะคะ พี่ไม่ว่าจะเป็นถ่ายน้ำมันเครื่อง ถ่ายของเหลวต่างๆนะคะ ก่อนออกรถเราเช็คให้ทุกอย่างเลยนะคะ พี่แผ่นมอกนะคะ ยังคงสภาพสวยงาม สติกเกอร์ยังคงสภาพสวยงามนะคะ เม็ดอาร์ตกลมสวยงามค่ะพี่ นี่ รถสวยมากคันนี้นะคะ ใครได้ไปครอบครองถือว่าคุ้มสุดๆเลยค่ะทำเงินทำงานให้พี่ๆมากกว่า 10 ล้าน100 ล้านกันเลยนะคะ รถคันเดียวเนาะคุ้มมาก อ่ะ พูดถึงตรงเนี้ยฝากระโปรงก็ไม่ได้หนักเกินนะคะน้องฝนก็ยังโอเคอยู่ยังรับน้ำหนักได้นะคะ พี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ รถตู้ Toyota Commuter 2.8 GL นะคะเกียร์ออโต้ปี 2019 คันนี้ สนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ของน้องฝนนะคะ มีโปรโมชั่นขับฟรี 90 บาท เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโลค่ะ และมีบัตร SRT Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานเลยค่ะ สนใจก็โทรมาได้เลยค่ะ 0950304555 นะคะ โทรเบอร์นี้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือ 2 ไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ